ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งเช้านะครับฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งเปิดเช้า 908บวก40ครับ908บวก40สังเกตนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเลขอะไรกลุ่มเลขคู่นะครับกลุ่มเลขคู่ขาด26ครับขาด26ขาด26แล้วตอนนี้ ไม่น่าจะลงลบแล้วเพราะมันบวก200 200เกือบ300จุดแล้วแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับแต่ไม่สนใจละโอเคครับ ฮั่งเส็งเช้าเด่น6รอง2ครับเด่น6รอง2ขารูดขาวิ่งจัด6ครับขารูดขาวิ่งจัด6เจาะครับ06 16 26 46 86เดี๋ยวสักครู่ครับ06อ๋อใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง82ครับ หลักร้อย ร้อยใส่8ครับไอ้ร้อย102 102ขอประทานโทษครับ102วันนี้เล่นเลขเหลือเล่นตามเลขกลุ่มเลขเหลือนะครับกลุ่มเลขเหลือเช้า ฮั่งเส็งเช้าประมาณนี้ครับฮั่งเส็งเช้าประมาณนี้ เดี๋ยวดูตารางแป๊บนึงครับ อาจจะปิด8618เหมือนตามวันศุกร์กันนะตามวันศุกร์มัน8668ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง คลิปที่อัดนี้เลียวนะครับไม่มีการตัดต่อนะอัดสดเสร็จแล้วปุ๊บลงเลยอ๋อใช่เมื่อวันศุกร์ก็86818เช้านี้อาจจะเป็นท้าย6นะครับท้าย6ท้าย6ก็คู่กับท้าย8ถ้าเป็นท้าย2ก็คู่กับท้ายมันจะคู่กับ4ก็ผมเลยติดก็ติด24 24ดาวไปด้วยก็ได้นะเป็นไปได้ครับ24ดาว24ดาวโจรก็เป็นอาจจะมาลงมาก็ได้842 842แตกเลยก็ได้ฮั่งเส็งไอ้ฮั่งเส็งนะครับลองอย่าข้าม42นะครับจด42มาด้วยครับ4224นะ อีกหางหนึ่งครับ ตอนนี้คงไม่ไปลบแล้ว โอเคนะครับขอให้รวยฮั่งเส็งเช้าครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมรบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับขอให้รวยๆทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ